อันดับแรกไปซื้อของกันก่อน
ซื้อซอสโคชูจังกับทูน่านะคะ
สิ่งที่เราต้องซื้อมีอยู่สองอย่างค่ะ คือกิมจิกับฮอทดอก ซื้อ
สาหร่ายจากว่าที่บ้านเรามีแฮมแล้วก็ทำมาเลย
นี่นะคะเราก็กำลังจะไปซื้อข้าวแล้วก็ไข่ดาวนะคะ
2,000 years later.
และนี่นะคะก็คือบิบิมบับฝีมือพวกเราเอง ซึ่งบิบิมบับเนี่ยมันเป็นแบบเขาเรียกว่าเมนูที่แบบยอดฮิตนิยมในเกาหลีเลยก็ว่าได้นะคะบิบิมเนี่ยแปลว่ายำยำแล้วบับล่ะแปลว่าอะไร
แปลว่าข้าว
ซึ่งคนไทยนะคะก็จะเรียกว่าบิบิมบับหรือว่าภาษาไทยก็คือข้าวยำเกาหลีค่ะ
หลังจากที่พวกเราอ่ะไปซื้อของมาแล้วนะคะ ของก็จะมีอะไรบ้าง มีสาหร่ายจะ research เข้าไว้ตรงนี้ดีดี
ข้างบนข้างบนไหมข้างบนข้างบน
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวก็จะมายำกันเลยเพราะว่าเรามาทั้งวันซื้อของแต่เช้าตอนนี้ก็เพิ่งได้กินอีกันเมื่อตอนหมด
ต้อง
ข้าว
คือตั้งแต่วันที่ครูให้ทำอันนี้นะ คือหิวอยากกินบิบิมบับมาก
แล้ว
คือมันเป็นเกาหลีเกาใจอะค่ะเนี่ยเรายำเลยอะ
มาค่ะคลุกเลยเริ่ม
พวกคุณลุกขึ้นมาช่วยกันขยำได้นะคะ
เริ่มเลยกัน
อ่าลุกลุกก็ลุกค่ะ
A few moments later.
อุ้ยตอนนี้ก็คลุกเสร็จแล้วค่ะ น่ากินมากโชว์โชว์โชว์
ก็ได้
ก็ทำไงทำนี้
ค่อนข้างจะเลยอยู่แต่มันหลังจากตอนที่เราคลุกเสร็จเราก็จะมาเล่าประสบการณ์ไปฉีดวัคซีนกันเนาะสาวๆเรา
ฉีดวัคซีน HPV หรือว่าวัคซีนโรคการมะเร็งปากมดลูกนั่นเอง
ตอนแรกแบบกลัวมากว่าแบบมันจะมีเอฟเฟกต์เหมือนแบบว่าแบบตอนที่เราไปฉีดโควิดหรือเปล่าแบบใดๆเอยอะแต่รู้สึกว่าฉีดเราก็แบบ ก็ปกติดีก็คือช่วงแรกๆที่ฉีดก็ปวดแขนหน่อย
ไม่หน่อยนะคะ นี่ปวด นี่ปวดถึงบ้านแล้วยังปวดอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ๆแต่แบบว่าความรู้สึกก็คือแบบแต่ละคนเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันเลยแบบ มันก็จะมีแบบว่าเอฟเฟกต์แบบหนักๆเลยก็คือได้นั่งวีลแชร์
อืมใช่
บางคนก็ปวดแขนแบบปวดแขนขั้นสุด
ใช่เช่นนี่นี่ปวดแขน
เห็นน้อง
ว่าทุกคนไม่ต้องกลัวนะ มันไม่ได้แบบปวดแบบโอ้จะเป็นจะตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันก็รู้สึกดีนะที่ได้ฉีดจะได้เหมือนแบบ
ใช่แต่ว่าตอนเข็มฉีดเข้าไปนี่ไม่รู้สึกเจ็บเลย พี่พยาบาลก็ให้ความรู้ดีแล้วก็
มือเบามากค่ะ
ใช่มือเบาจริงๆใช่ค่ะ
ไปฉีดได้ที่ไหนคะ ไปฉีดได้ตามโรงพยาบาลเลยค่ะเอาจริงโรงพยาบาลมหาราชนะคะ
ใช่ทุกคนทุกคน ทุกคนสามารถติดตามข่าวสารได้เลยช่วงนี้ผู้หญิงนะคะ อายุ 11 ปีถึง
ยี่สิบปี
20 ปีใช่ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากเมนูข้าวยำบิบิมบับของพวกเราด้วยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับพวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย
น่ากิน เริ่มนะ
ใส่ซอสอีกไหมอ่ะ
เออ
โอเค
ใส่ใส่ทุกอย่างเพิ่ม
ใส่เข้าไปให้หมดเลยอ่ะ
เราใส่น้ำมันงา น้ำมันงาคือหอมมากเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะ น้ำมันงา ไม่น้ำมันงาเอามันรุมประตุ้มมากตอนนี้
พอแล้ว เราคลุกแต่ด้านบน เต้นคลุกกันหมดแล้วเดี๋ยวเราเรากิน
อุ้ย